หลายคนที่ทำอสังหาอู้เหมือนกันเลยว่าเศรษฐกิจอย่างเอี้ยจะไปขายให้ไผขายไม่ได้หรอกขายยากจะตาย แต่มีคนคนหนึ่งตีอยากจะฮื้อปะเดือนนี้นะเจ้ารอโอนหกทำสัญญาพันละสามรอขึ้นเดือนหน้าหำห้าไปพอกันแล้วเจ้าเป็นเนี่ยจะได้พี่ปูสวัสดีเจ้า
โอ้แม่หลวง
สวัสดีเจ้า
มาจะได้ไปจะได้เจ้าสวัสดีเจ้า
ฮะมาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์มาตามข่าวอันนี้เจ้าของโครงการโครงการเจออย่าง
โอ้ โครงการบ้านเทพศิริเจียงใหม่เจ้า
ได้ข่าวว่าขายบ้านได้หลายหลังในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้แต่กันพี่ปู
แต่เจ้า
บอกเคล็ดลับบอกเคล็ดลับได้ก่อนว่ายังจะได้
ก็เป็นในเรื่องของการเรียนรู้นะเจ้าเนาะแล้วก็ทำคลิปทำการตลาดออนไลน์ตามยุคสมัยปัจจุบันเจ้า
Yes.
อืมขอไปชมบ้านไปตัวอู้ไปตัวดีกว่าอ่าอันนี้บ้านสไตล์อย่างเจ้าพี่ปุ๊
อ่า เป็นบ้านสไตล์มินิมอลเจ้าเป็นบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถที่ดินสี่สิบตารางวา
อ่า อ่า หลังนี้จะได้หลังนี้จะได้
หลังนี้ไปถึงสองล้านเจ้า
มาถึงสองล้านที่บ้านนะฮักนะโอ้มีฝ้าหลุมให้เรียบร้อย
เจ้ามีไฟตกแต่งให้เรียบร้อยเลยฝ้าเฮาสูงถึงสามเมตรเลย
เจ้า เจ้าพี่ปู้คิดว่าย่างอย่างพี่ปู้ถึงขายได้นักนอกจากการทำการตลาด
เฮาอะแปลงบ้านให้โดนใจลูกค้าเดียวเนี่ยเนาะลูกค้าที่มาซื้อบ้านเฮาอะเป็นวัยรุ่นพี่ปุ๊กก็ต้องย่ออายุต่อเก่าลงให้เหลือยี่สิบห้าเพื่อจะแปลงบ้านให้ตรงใจกับคนรุ่นใหม่บ้านเฮาก็ต้องดูทันสมัยตัวเองลูกค้ามาซื้อบ้านเฮาเพื่อจะได้แบบบ่อายไข
Okay.
อืมแล้วพี่ปู้เอาข้อมูลมาจากไหนวะเขาต้องแปลงบ้านเขาต้องใจวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นชอบ
มันก็เกิดจากการเรียนรู้เฮาเองก็ต้องพยายามที่จะออกไปหาความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจด้วย
อืม นี่โอ้ยคนมีนี่นะนี่นี่ดูนี่ซุ้มโค้งนี่นี่วัยรุ่นก็เป็นข้าเจ้ากับใครได้ละหนึ่ง
ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองเจ้าห้องนอนที่สองสไตล์มินิมอลเนาะจะมีหน้าต่างกลมๆนะเจ้าอ่าก็จะมีทุกหลังเลยนะเจ้า
เอาห้องที่สอง หน้าต่างวงกลม พูดพูดก่อนเหมือนว่าข้าเจ้าเลยนะวงกลมจริงเหมือนว่าข้าเจ้าเลยเจ้า
เจ้าจะ
ส่วนหนึ่งที่พี่ผู้คิดว่าขายได้ลูกค้าเปิดจะจูงใจเปิ่นพี่ผู้อู้จะได้
ก็จะบอกคือเปิ่นว่านอกจากทำเลดีๆแล้วได้เปื้อนบ้านดีๆแล้ว
เจ้า
ละบ้านยังสามารถสร้างเงินได้
สร้างบ้านสร้างเงินได้
บ้านสร้างเงินได้ค่ะอย่างบ้านหลังเนี่ยจะเปิ่นเตรียมไว้สำหรับไว้อยู่ตอนเปิ่นบำนาญเปิ่นจะเกษียณอายุเนาะเปิ่นว่าเปิ่นจะเกษียณในแหมสามปีไปหน้าแต่เปิ่นก็กลัวว่าสามปีไปตั้งหน้าเนี่ยบ้านจะราคาขึ้นไปหมองหือเปิ่นก็เลยตัดสินใจที่จะมาซื้อแล้วก็ในระหว่างนี้เจ้าปล่อยให้เจ้าค่ะเจ้า
เจ้า อ่าซึ่งพี่ผู้จัดการช่วยดูแล
ใช่พี่ช่วยดูแลให้สกรีนลูกค้าให้เจ้ามีทีมจีจะปาลูกค้ามาให้เฮาตัวนะเจ้าสำหรับหลังนี้ถ้าเป็นบ้านสองห้องนอนก็เจ้าเดือนละหมื่นสอง
อืม อืม โอ้การเจ้าแล้วเบอร์ทั้งสองถ้าลูกค้าผ่อนผ่อนได้เท่าไหร่เจ้า
เจ้า ผ่อนเดือนละแปดพัน
ประมาณ อ่าบ้านสร้างเงินแต่แต่เลยมาแปลกใจว่าถ้าพี่ผู้ทำคอนเทนต์อย่างอี้ลูกค้าแทบจะไม่ต้องไปเลือกที่ไหนอ่ะมันมีเซตซับครบที่เฮาอยู่แล้วหน้าที่ของพี่ผู้คือทำคลิปสื่อสารแล้วไปเรียนที่ไหนมาบอกคนเรา
อ่าแปดพัน แม่นค่ะ เจ้าแม่น ในเรื่องของการทำคลิปกาหรือว่าในเรื่องหยัง
จะ อ่ะทุกเรื่องพี่ผู้เรียนอย่างพ้อง
ในเรื่อง อ๋อพี่ปุ๊อะเรียนตั้งแต่เรื่องของการสร้างบ้านขายเรื่องของการตอบเพจแล้วก็เรื่องของการแก้เคล็ดให้กับลูกค้าลูกค้าเข้ามาหาพี่ปุ๊มีปัญหาเรื่องอะไรอย่างมีปัญหาเรื่องเครดิตเสียโอเคมานั่งอู้กันพี่ปุ๊มีวิธีการแก้ให้นะจ๊ะเนาะแล้วก็สำคัญเลยตามยุคการตลาดปัจจุบันก็คือตลาดออนไลน์เรียนกับคนนี้เจ้าเรียนกับแม่หลวงนี้เจ้าไปเฮียนกับแม่หลวงนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาไปเฮียนแต่เปิ่นมานี่ค่าเป็นข้อแต่แต่เนี่ยสามเตื่อแล้วก็ไปเฮียนเป็นคอร์สมินิเป็นสองเตื่อ
อืม เจ้า อืม อืม ไปทบทวนเนาะ
เจ้าไปทบทวน
อ่าห้อง
ห้องครัวก็จะฮื้อไฟแบบนี้เลยค่ะ
อ่า มีหูดูดควันนี่อันนี้อันนี้แถม
แถมให้เลยเจ้า แถมค่ะ แถมให้เลย
อ่า หูดูดควันนี่แถม เตาแก๊ส
เตาแก๊สก็แถมเจ้า
อ่า
แถมให้หมดเลย
เชลนี่คือ อันนี้เพิ่นเข้าใจวัยรุ่นตั้งแต่นั้นเนี่ย
เจ้าสามารถแต่งบ้านได้ค่ะเนาะ
มินิมอล เจ้าจันนี่ก็มีคือเรียบร้อยไฟมินิมอลทำไมถึงเห็นสามเตือนทั้งที่เสี่ยงตังตุย
เจ้ามีจ้านให้ ความรู้ในเรื่องของออนไลน์อะเจ้า มันจะต้องมีการอัปเดตตลอดเลย เราก็สอบถามจากเปื้อนๆกลุ่มที่ไปเรียนด้วยกันมา เปิ้นก็ว่าเฮ้ยมันบ่เหมือนกัน มันมีการพัฒนาตลอดเวลาเลยในคอร์สของแม่หลวงเนี่ยเจ้า เราจะไปหยุดอยู่เตื้อเดียวบ่ได้
อืม
เราก็พร้อมที่จะจ่ายเพื่อแลกกับความรู้มันคุ้มค่า
สาเหตุตีปีปุ๊เปิ้นขายได้นะ ส่วนตัวคิดว่าแนวคิดอะวิถีของเจ้าของโครงการอะก็มีส่วนสำคัญนะปีปุ๊เปิ้นเฮียนฮู้ตลอดเนาะบ่ใช่ว่ามาเฮียนกับแม่หลวงอย่างเดียวแต่ว่าเฮียนอย่างอื่นตัวเผื่อลูกบ้านเนาะทุกอย่างเลยแล้วก็ตะกี้ผ่านเข้ามาหันว่ามีบ้านหลังหนึ่งที่ขายอาหารเป็นแนวคิดของปีปุ๊
ช่วยลูกบ้านเจ้าใช่ใช่ อะ ส่วนหนึ่งค่ะ
อ่า
เป็นแนวคิดของปีก็คือเราแค่เห็นไอเดียแค่ว่าบ้านเปิ้นอยู่แปลงมุมสามารถค้าขายได้ เพราะว่าโครงการของเราอะค่ะบ่จะเป็น Grab ไลน์ แมน เนาะ เปิ้นเข้ามาอยู่แล้วเซเว่นเซเว่นเนี่ย
อืม
เพราะของเราอะห่างเซเว่นแค่สี่ร้อยเมตรเองอะ
อืมอืม
เจ้าเราก็เลยฮื้อไอเดียเปิ้นว่าเอ้ยน้องเลิกงานกี่โมง น้องทำแบบอี้ก่ะ ลูกค้าก็พี่ปู้ทำเคสให้เปิ้นก็แปดเดือนเนี่ยค่ะเคสเนี่ย เจ้าแต่ว่าเปิ้นมีใจสู้
อืม
เราก็สู้ไปกับเปิ้น เพราะว่ามีความหวังซึ่งกันและกันเนาะ
อืม
เปิ้นเองก็อยากจะมีบ้านแล้วก็บ้านน่ะสร้างรายได้ให้เปิ้นได้
เจ้า อืม
แล้วก็พี่ปุ๊กก็ไปถามอะได้เต่าใดเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย เปิ้นบอกว่าเฉพาะไลน์แมนน่ะก็ประมาณหมื่นห้า แก๊ปประมาณหมื่นแปด อันนี้ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเตือนเนาะแต่นี่เป็นงานเสริมหลังเลิกงานเปิ้น
เจ้า อันนี้คือแนวคิดของเจ้าของบ้านเนาะคืออยาก่ทำโครงการคือเป็นบ้านสร้างรายได้
ใช แม่นเจ้า
บ่อยากให้ทุกคนคิดว่าบ้านนี่คือค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะใช่
อ่าแต่ว่าบ้านเนี่ยเป็นแหล่งรายได้ของเจ้าของตัวได้อยู่อาศัยตัวและคือเจ้าของบ่เป็นภาระแก่เจ้าของ
แม่นแม่น แม่น
ไปชมห้องน้ำชอบลายกระเบื้องนี่มีฉากกั้นให้เรียบร้อย rain shower
เจ้า เรนชาวเวอร์เจ้า ตรงนี้นี่ยังจะแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้แถมเนอะเพราะว่าบ้านเฮาเนาะหนาว
อ๋อ ทำไมถึงใส่หน้าต่างบานกู่บานใหญ่จี
จะได้ระบายอากาศได้ดีเจ้าแม่หลวง
อืมนี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่แก้ปัญหาให้เรียบร้อยมันต้องมาเจาะละ
นี่นี่ เออบัดต้องเจาะเจ้า
ใส่ขึ้นเรียบร้อยแสดงว่าห้องน้ำนี่ครบเลยเจ้า
ปะมีให้เรียบร้อย ยังมาเรียบร้อยเตือเจ้ารองานเก็บก่อนแม่ยิงเฮาแต่งตัว
เจ้าลอง ได้เป่าผมเนาะ
ได้ผงเอ่อได้เป่าผมนะเจ้าเนาะ
โอ้อ่าห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตั๋วอันนี้บัตรถึงสองล้านแต่กับพี่ปุ๊
อ่าเจ้า นี่ค่ะ อันนี้ มาถึงเจ้ามาถึงนี่เป็นห้องน้ำกว้างๆเลยเจ้าแถม rain shower เฮ้อแล้วก็อันนี้เอาไว้รองรับเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันฝั่งนี้ก็วางของได้เหมือนกันไม่ต้องไปซื้อชื่อชื่อจั่นอะไรอย่างมาละ
เจ้า เจ้าบ่แปลกใจว่าทำไมเปิดถึงขายได้เพราะว่าเปิดคิดตั้งแต่ต้นจนจบมาแล้วกระบวนการ
เจ้า แม่น อะหยังก็ตามที่เฮารู้สึกว่าเฮาอยู่บ้านเฮาแล้วมันบ่มีอะเฮาอะอยากให้เปิ้นได้ เนี่ยค่ะแพนไปเลยค่ะ ปักปี้ปุ๊หื้อทุกมุมอะจะหันหัวไปตั้งใดก็หันไปแหละ
อยากให้พี่ปุ๊ฝากถึงเพื่อนเพื่อนหลายคนที่ทำอสังหา จ่มกันนักขนาดอะทุกรุ่นจะมีนักเรียนทำอสังหาแล้วจ่มว่ายิง ad จนโปเสี่ยงตังไปนักแล้วขายบ่ได้พี่ปุ๊อยากให้คนเปลี่ยนแปลงอย่างใดปรับแนวคิดอย่างใด
เจ้า คือการยิง ad ก็คือสำคัญอยู่ละเพราะว่ามันเกิดเป็นการนำส่งเนาะแต่ที่ถ้าเรายิง
เจ้า เจ้า
ad ไปอะค่ะแล้วเราบ่ได้ทำคอนเทนต์ให้ประโยชน์กับคนที่เปิดจะเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยเจ้าโอกาสของเรามันก็จะมีน้อยลง
สำคัญ
มันก็บ่เป็นที่สนใจ
อืม ทำให้มันแตกต่างเนาะ
ใช่ทำให้แตกต่าง
จริงๆแต่ละบ้านเปิ้นฮ้องว่ามีความแตกต่างกันแต่ละโครงการอยู่แล้ว
แม่นแม่นบอก
เฮาบ่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่เอาจุดดีของเฮามาอย่างอันเนี้ยปีปู้เปิ้นยกจุดดีของเปิ้นเนาะว่าเปิ้นน่ะมีความรู้ด้านไหนไปหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เยียะอย่างใดทำให้ลูกค้าผ่านเป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าทำให้พวกขายได้เยอะมียอดจองเยอะทำสัญญาก็ผ่าน
เจ้าแม่นแม่น ค่ะ เจ้า ค่ะ แม่น เจ้า เจ้าอันนี้มีส่วนมากๆเลยค่ะ คือขอแค่ว่าฮื้อปี้ปุ๊ได้แก้ปัญหาให้เปิ้นได้เข้ามาอู้กันบ่ต้องกลัวนะเจ้าบ่ใช่ว่ามาแล้วปีปีนี้จะยับก็อีหน่าจะยับมาจองก็อีบ่นะคะสำหรับปี้ปุ๊แล้วเข้ามาคุยกันก่อนคุณมีปัญหาหยังปัญหานี้ปี้ปุ๊แก้ให้ได้ก่อถ้าแก้ให้ปีจะบอกโอเคแก้ให้ได้นะคะ
เจ้า อืม เจ้า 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 ที่สำคัญทำคอนเทนต์เหียก่อนดึงลูกค้าเข้ามาเหียก่อนถึงจะได้มีโอกาสอู้กันนะเจ้า
เจ้า เจ้าแม่นแม่น แม่นที่สำคัญนะเจ้าก็ต้องหาความรู้นะเจ้าตลาดออนไลน์ตอนนี้นะเจ้าเจียงใหม่เป็นไข่บ่ได้เด้ออันนี้คนนี้นะเจ้า
ขอบคุณเจ้า
มาค่ะพี่ปุ๊จะปามาดูบ้านในโครงการของเขามีสามแบบนะเจ้าแบบนี้นะเจ้าเป็นบ้านสไตล์อังกฤษนะเจ้าเป็นบ้านสองห้องนอนนะเจ้าที่เห็นทั้งหมดหกหลังเนี่ยเป็นมีลูกค้าแล้วหมดแล้วเนอะเจ้าเขาจะเตรียมรอโอนให้เปิ่นภายในสิ้นปีนี้นะเจ้าเนาะหลังนี้จะเป็นบ้านสไตล์มินิมอลเจ้าหลังนี้โอนแล้วเจ้า
Okay.
อ๋อ
อ่าสไตล์ English cottage นี่รอโอนเจ้าแต่มีเจ้าของแล้ว
อ๋อ โอ้
เจ้า
อันนี้บ่ได้ขิงนะใครที่ดูคลิปอยู่บ่ได้ขิงเนอะ
เจ้าไปเดี๋ยวปีจะปามาดูตีกำลังสร้างเนาะ
ที่จะสร้างก็คือลูกค้าเปิ้นจองทำสัญญาผ่านแล้วก็ว่าจะได้เจ้า
เจ้าแม่นแม่นปีปู้เช็คแล้วว่าเปิ่นผ่านแล้วถึงจะสร้าง
อ่ะ ก็คือว่าที่เขาสร้างสร้างสร้างนี่คือเช็คผ่านแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แม่นเจ้า
เรียบร้อยผ่านทุกกระบวนการแล้วถึงจะสร้าง
ใช่ใช่
บ่ได้สร้างก่อน
แต่ก่อนน่ะเขามีสร้างไว้ล้อเหมือนกันแต่หลังๆมามันก็บ่ตันบ่ตันได้ล้อค่ะ
เอ้ย นี่บ่ได้ขิงนะบ่ได้อวด
เจ้าเขา
แต่คือคนอิจฉาได้อนุญาตให้อิจฉาได้
เหมือนเขาเช็คเบื้องต้นก่อนว่าเปิ่นผ่านก่อในระหว่างที่เขาก่อสร้างอะเจ้าเขาก็ให้ลูกค้าเตรียมตัวไปตัวเตรียมในเรื่องของ statement เตรียมในเรื่องของบูโร
อืมอืม เจ้า
โดยที่เขาอะคือคำแนะนำเปิ่นตลอดเลยเอาจนจบเอาจนเปิ่นได้บ้านมันก็จะเดินไปพร้อมๆกันระหว่างบ้านที่เขาสร้างกับความพร้อมของลูกค้า
เจ้า เจ้า จับพอดีเลย
จับพอดีเลยบ้านสร้างเสร็จลูกค้าก็พร้อมเลย
อืม ลูกค้าเท่าอายุสี่สิบปลายซื้อได้ก่อนพี่ปุ๊ผ่อนได้ก่อน
เอาล่าสุดตะกี้ห้าสิบสองนะเหลืองนะ
ฮะห้าสิบสองก็ผ่อนได้อยู่กะ
ห้าสิบสองได้อยู่เจ้า
โอ้
อันนี้เป็นบ้านสไตล์อังกฤษนะเจ้าแต่เป็นบ้านสามห้องนอนเป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะส่วนสองหลังนี่นะเจ้าเป็นบ้านแฝดบ้านแฝดนี่ก็เป็นไอเดียของเฮาตีเฮาอยากให้ทุกคนมีบ้านเฮานึกถึงเฮาตอนที่เฮาเริ่มต้นในชีวิตเอาเนาะเจ้าเนาะเฮาก็อยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งตีมาต้องผ่อนเยอะพี่ปุ๊กก็เลยคิดไอเดียนี้ขึ้นมาเป็นบ้านแฝด
อ๋ออังกฤษ เจ้า เจ้า
สำหรับน้องๆที่เป็นอยากเริ่มต้นเจ้า
เจ้า
ผ่อนสบายๆ ประมาณเดือนละ ห้าพัน
ก็บอกเจ้าอะแต่ว่าอันนี้ได้บ้าน
ใช่ มีพื้นที่ส่วนตัว มีพื้นที่สีเขียวอยู่ข้างๆตัวสองห้องนอนสองห้องน้ำเจ้า
นี่ทุกคนพี่ปู้ยังมีตี่ทำลายแปลงบ่ต้องกลัวว่าโอ้พี่ปู้จะเอาอะไรก็บ่ต้องกลัวเจ้าพี่ปู้มีปันเลอะ
ไป เนี่ยค่ะ ต้นปีนี่เขาจะลงตรงนี้แหมห้าแปลงเจ้าเดือนมกรา
บัดเดี๋ยวนี้ที่เขาทายกันนี่คือเดือนธันวานะ
แม่นเจ้า
เดือนหน้าพี่ปู้มีลูกค้าแล้วคือห้า
ห้าหลัง
แปลงแน่นอน
เจ้าแม่นเจ้า
นะเจ้าตักแม่หลวงมาได้แม่หลวงยินดีให้คำปรึกษาบ่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนรวมหรือว่าคอร์สแยกส่วนตัวก็มีให้หมดนะเจ้าบ่ต้องเกรงใจตักมาได้เลยเจ้า